โอเคนะครับ ก็กลับมาสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับวันนี้สำหรับซัมเมอร์นะครับ จะเจอกันใหม่ไหมเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับ มาดูในส่วนของที่เป็นโค้ดนะครับที่ให้เขียนนะครับ จากโจทย์นี้นะครับ ความยากของมันก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว protect นะครับจาก base class นะครับ calculator นะครับ เนื่องจากพอเรามีข้อกำหนดจากโจทย์ว่าให้ตัว method ของ base class เป็น protect นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือนะครับ ตัวที่จะใช้นะครับตัว method ตัวนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นนะครับ class ที่ถูก derive เท่านั้น นะครับพอตัวนี้ใช้ได้จาก class ที่ derive เท่านั้น เราก็มาดูตัว derive class นิดนึงนะครับงั้นตัว derive class ก็ต้องสร้าง method ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ในการที่จะเรียกใช้ตัว addition ตัวนี้ นะครับ จะสังเกตว่าการผ่านค่ามันก็จะผ่านลงมาที่ method test addition ก่อน นะครับ เป็นตัวแปร v1 v2 แล้วเอาค่าของตัวแปร v1 v2 เนี่ยส่งมาให้ตัวนะครับ method addition ซึ่งตัวนี้เป็นของ base calculator นะครับ ถ้าเกิดเราดูจาก message ที่ขึ้นมานะครับดูจาก label ที่ขึ้นมานะเป็นของตัวนะ base calculator เลยที่สืบทอดมานะครับ ถึงจะคำนวณออกมาได้นะครับ พอเราสร้างตัว test addition เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเรียกใช้ นะครับใน method main นะครับ method main ก็สร้าง object ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า mc เรียกใช้ what calculator อันนี้ก็เป็นตัวนะครับ method หนึ่งที่เราสร้างมา เรียกใช้ test addition ก็จะเป็นอีก method หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา หรือเราจะกำหนดชื่อของเราเองเลยนะครับ ถูกนะ itech นะครับ1104 กับอีกตัวหนึ่งนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ Programming 2 นะครับนะครับ เนื่องจากเรามี constructor 2 ตัวถูกไหมครับ ตัวแรกเป็น default อีกตัวหนึ่งเป็นนะครับกำหนด parameter ได้ 2 ค่าเป็น string ทั้งคู่เลยอันนี้อาจารย์ test โดยการเรียก constructor ตัวที่ 2 ขึ้นมา แล้วก็รันโปรแกรม เห็นไหมตอนนี้ชื่อก็จะกลายมาเป็น calculator name itech 104 owner name นะครับ computer programming 2 เห็นไหมครับ งั้นการเรียก นะครับการสร้าง object ที่มีการส่งผ่าน parameter ที่แบบไม่มีก็คือ default constructor กับแบบมี แล้วก็จะเป็น constructor อีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นตัวอย่างนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มีใครมีคำถามไหม มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ผมไม่มีครับ
ไม่มีนะ ที่เหลือคนอื่นล่ะมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเค งั้นอาจารย์ขอนะปิดคลาสเรื่องการเรียนการสอนนะครับของรายวิชานี้นะครับในส่วนของที่เป็นเนื้อหาก่อนนะครับลงเท่านี้นะครับทีนี้ต่อจากนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการสอบ final กันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยในการสอบ final ก็คือวันที่สอบ ถ้าเอาตามตารางของเราจะเป็นวันที่12พฤษภา ยังอยากให้เป็นวันนี้อยู่เหมือนเดิมไหม ว่าไงครับใช่ไหมตามตารางเรา12พฤษภาใช่ไหมครับ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ
ใช่ครับอาจารย์
เอาวันนี้เหมือนเดิมไหม หรืออยากจะขยับเลื่อนไปหน่อย อาจารย์ก็ขอภายในสัปดาห์นั้นแหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องส่งเกรดในอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ถ้าตามตารางเดิมนะตามตารางที่ทางสำนักทะเบียนให้มานะ
ก็ตามตารางก็ได้ครับ
ถ้าส่วนตัวผมแล้วผมว่าผมอะ ทำตารางโอเคแล้วนะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ
ก็คือวันที่ 12
ใช่ครับ
เช้าบ่ายแล้วเช้าบ่ายแล้ว
ถ้า
เช้าหรือบ่ายแล้ว
ผมว่าเช้าดีกว่าครับถ้าผมนะครับ เพราะว่าวิชาอื่นมันวิชา
คนอื่นอ่ะ
วิทยาศาสตร์ของอาจารย์นก คือจะสอบช่วงเช้าเหมือนกันครับซึ่งเป็นวันที่13
ติดกันเลย
ใช่ครับ แต่ถ้า
อาจารย์
ครับ
เลื่อนให้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าจะอ่านหนังสือหรือว่าจะยังไงเพราะอาจารย์ไม่มีปัญหาถ้าเป็นในสัปดาห์นี้คือ11อ่ะมันเป็นวันหยุดใช่ไหมงั้น12ถึง15เนี่ยเลือกได้เลย
ครับ เดี๋ยวต้อง
สำหรับวิชาอาจารย์นะ
เดี๋ยวเพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับแต่สำหรับผมมันผมโอเคแล้วนะครับ
ซอนบอก12เหมือนเดิมคนอื่นล่ะ
อืมเหมือนเดิมครับอาจารย์โอเคแล้วครับ
สองเหมือนเดิมครับ
โอเคทีนี้เอากี่โมงเพราะว่าเรื่องเวลาไม่จำเป็นต้องฟิกตามตารางก็ได้นะครับอยากได้กี่โมง มีเวลาให้3ชั่วโมง ก็สรุปว่านะครับสอบออนไลน์นะครับเดี๋ยวมีโจทย์มาให้ต่างคนต่างสอบแต่เดี๋ยวอาจารย์จะมีข้อกำหนดบางอย่างเพิ่มเติมมานะครับ ไว้สำหรับคอร์สเช็คนิดนึงนะครับ เอากี่โมงดี เอา10 โมงถึงบ่ายไหม เริ่มสัก10 โมงนะครับแล้วก็จบบ่ายโมง
ได้อาจารย์
ได้ครับ
โอเคป่ะ
ได้ได้ครับ
ไม่เช้าไป นะครับ
โอเคครับได้เลยครับ
ก็เริ่ม10 โมงแล้วก็สิ้นสุดการสอบก็คือบ่ายโมงนะ
ครับผม
โอเคนะครับทีนี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมให้อาจารย์นะครับก็คือ โปรแกรมสลับ อัดหน้าจอในตอนสอบ
<laughs> โอเคครับ
ถ้าใครมีโปรแกรมดีๆก็แชร์เพื่อนนะอันนี้อาจารย์ให้ไปเตรียมเองนะเพราะอาจารย์ไม่ได้มีโปรแกรมมานำเสนอนะครับไปหาโปรแกรมสำหรับในการอัดหน้าจอระหว่างสอบมาด้วยเพราะอาจารย์จะบังคับให้ทุกคนส่งไฟล์หน้าจอนะครับหรือไฟล์วิดีโอที่อัดมาให้อาจารย์ด้วย โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ กับอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ ในระหว่างสอบเนี่ยทุกคนต้องจอยตัวซูมเหมือนเดิม แล้วก็ต้องเปิดกล้องด้วย
โอเคครับ
ต้องเปิดกล้องด้วยนะครับ
อ๋อ
ทีนี้โชค
ครับ
ต้องหากล้องมานะครับ
ได้ครับ
ยังไงก็ต้องมีกล้องนะครับนะไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะครับอาจารย์ผมมีกล้องเรียบร้อยแล้วครับนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับ นะครับไม่ต้องมาเล่นมุกกับอาจารย์นะครับ นะ ทีนี้เพื่อให้การสอบตัวนี้มันมีความรัดกุมรอบคอบนิดนึงคืออาจารย์อยากจะใช้ระบบไว้วางใจอะนะเพียงแต่ระบบไว้วางใจเนี่ยถ้าทุกคนซื่อสัตย์เนี่ยนะครับมันจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่นทันทีเลยซึ่งอาจารย์ไม่อยากให้เกิดกรณีนี้นะครับอาจารย์ก็เลยเตรียมการเรื่องนี้มานิดนึงก็คือ1นะครับทุกคนจะต้องเป็นไงครับเปิดกล้องในตอนสอบ2ทุกคนต้องหาโปรแกรมในการอัดหน้าจอระหว่างสอบด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยอัพขึ้น YouTube แล้วค่อยส่งลิงก์มาให้อาจารย์โอเคนะครับ งั้นทุกคนต้องทำทั้ง2เรื่องนะครับย้ำนะครับทั้ง2เรื่องต้องทำ ถ้า นะครับ ถ้าโปรแกรมอัดมีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อยู่กัดอัดแล้วอาจารย์แต่พออัดเสร็จปุ๊บมีปัญหา เราต้องนะครับเทสเรื่องของอัด จะพูดว่าไงดีอ่ะ คืออย่าอัดแบบยาวเลย เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม เราอาจจะอัดไปสัก1 ชั่วโมงแล้วก็ stop แล้วทีนี้เราก็อาจจะเปิดดูไฟล์ที่อัดหรือว่าปล่อยให้มันจัดการไฟล์ที่อัดแล้วลองเปิดดูนิดนึง คืออย่างน้อยอาจารย์ต้องรู้ ตอนสอบเลยว่าเรามีปัญหาเรื่องของตัวไฟล์วิดีโอที่อัด โอเคไหม ซึ่งอาจารย์คิดว่าตรงนี้ถ้าปล่อยให้มันทำมันอาจจะเสียเวลาไม่เยอะมากหรอกนะขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ที่เราอัดแล้วกัน ทีนี้อาจารย์อยากให้เรา test โปรแกรมที่ใช้ในการอัดหน้าจอก่อน test มาก่อนว่ามันใช้ง่ายไหมใช้สะดวกไหมนะครับหรือติดขัดตรงไหนไหมหรือถ้าทำอย่างที่อาจารย์ว่านะผ่านไป1ชั่วโมงแล้วให้มันหยุดอัดก่อนแล้วก็ดูที่ว่าไฟล์ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานไหมอย่างของ Zoom เนี่ย นะครับมันจะใช้เวลาประมาณสัก ถ้าแบบ อัดเต็มๆ40นาทีนะมันจะใช้เวลาไม่ถึง10นาทีในการ generate ไฟล์ที่อัดขึ้นมา สำหรับของ Zoom นะ ส่วนของโปรแกรมอื่นเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งเราอาจจะต้องไปหาดูว่านะครับจะเป็นตัวไหนดีหรือถ้าเกิดใครได้มาแล้วก็เอามาแชร์กับเพื่อนด้วยก็ดี นะครับ ถ้าโปรแกรมวิดีโออัดใครเสีย เจ๊ง นะครับหรือมีปัญหานะครับ อาจารย์จะให้สอบใหม่ทันทีโดยที่อาจารย์จะออกข้อสอบใหม่เลย นะครับ โอเคไหมครับ เพราะอาจารย์ไม่สามารถตรวจสอบเรื่องของการ coding เขาเราระหว่างการสอบได้นะครับเพราะอาจารย์จะต้องกลับมาเปิดสุ่มตรวจแล้วกันสุ่มดูแล้วกันว่ามีพฤติกรรมเรื่องของการ coding ยังไงนะครับเป็นไปปกติไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอยู่ๆไม่ใช่ว่าเขียนโปรแกรมให้ได้เลยปุ๊บพอ5นาทีสุดท้ายเป็นไงครับ ไม่ต้อง5นาทีเอาสัก15นาทีสุดท้ายเป็นไงครับอยู่ๆโค้ดมาพรึบเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เป็นไง พี่ว่าน่าสงสัยไหม หรือไม่น่าสงสัย
ครับผม
นะว่าไง
น่าสงสัย
ไม่น่าสงสัยเลย15นาทีโค้ดเสร็จเรียบร้อยเลยจานนะครับ
<laughs>
ระหว่างทางเนี่ยกว่าจะพิมพ์โค้ดสักตัว2ตัวนี่มันยากเหลือเกิน statement อ่ะคือที่อาจารย์ให้อัดวิดีโอเพราะอย่างเงี้ยอาจารย์จะได้ดูได้ว่าพฤติกรรมในการพิมพ์โค้ดของเราเนี่ยมันปกติหรือเปล่า นะครับถ้าเราพิมพ์ไปสักแป๊บหนึ่ง 4-5 บรรทัดแล้วลบไปสักหน่อยเปลี่ยนสักหน่อยทำโน่นหน่อยนี่หน่อยแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ยังเห็นโครงโค้ดเดิมๆอยู่นะครับที่เราเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ สรุปได้ว่าเรา coding เองนะครับไม่มีใครส่งโค้ดอะไรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือโค้ดนะครับ ของทุกคนนะครับอาจารย์มั่นใจว่านะครับ แต่ละคนจะมีแนวทางในการเขียนโค้ดต่างกัน นะครับต่างกันเลยนะครับไม่มีใครที่สามารถเขียนโค้ดเป็นแบบ pattern เดียวกันได้หรอกอาจารย์เชื่อว่าอย่างนั้นนะตรงนี้อาจารย์ก็จะเอามาดูอีกนะครับเนื่องจากว่าเรามีกัน5คนเนี่ยนะครับ อาจารย์จะมีเวลาดูได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างละเอียดแล้วกันนะครับ งั้น อย่านะครับอาจารย์ขอไว้ก่อนแล้วกันครับอย่ามีพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของการสอบแล้วกันนะครับทุกคนก็ทำให้เต็มที่นะครับ เอาอย่างนี้ละกันนะครับอาจารย์ที่ว่านะครับซัมเมอร์เนี่ยนะครับคงไม่มีใครตกหรอกนะครับอันนี้พูดให้สบายใจก่อนจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตกเพียงแต่ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับผม
นะงั้นอย่างน้อยก็พูดให้สบายใจนิดนึงนะอาจารย์คงไม่ตัดตกหรอกอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้สบายใจแต่จะได้เกรดอะไรก็ขึ้นอยู่กับนับแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตามเนื้อผ้าเนื้องานนะครับหรือไม่ก็เรื่องของการสอบแล้วกันโอเคนะ
โอเค
โอ
ครับผม
ครับ
เคงั้น สรุปนะครับ เรามีนัดสอบกันวันที่12นะเวลา 10 โมงจนถึงบ่ายโมงนะครับ ในวันสอบทุกคนจะต้องนะครับเปิดกล้องวิดีโอให้อาจารย์ดู นะครับทุกคนจะต้องมีโปรแกรมอัดวิดีโอนะสำหรับอัดหน้าจอให้อาจารย์ด้วยนะครับในกรณีที่ว่านะโปรแกรมอัดวิดีโอเรามีปัญหานะครับอาจารย์จะพิจารณาให้เราสอบใหม่โดยการออกโจทย์ใหม่นะครับแล้วก็สอบต่างหากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันเป็นรายคนไปนะครับเบื้องต้นอาจารย์ขอเชื่อใจทุกคนในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับว่าทุกคนนะครับจะสอบด้วยความซื่อสัตย์นะครับใช้ความสามารถความรู้ของตัวเองที่มีในการสอบแล้วกันนะครับ งั้นเราก็จะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่12พรุ่งนี้อาจารย์ขอไปพรุ่งนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะมาอัปโหลดวิดีโอที่เหลือให้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเกิดอาจารย์อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งในกลุ่มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคงั้นอาจารย์ขอปิดคลาสนะครับ ในรายวิชา ITEC1104 Computer Programming 2 อย่างเป็นทางการ เอาเฮ้
เอ
เอาไม่เฮ้เหรอเฮ้ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันสอบระหว่างนี้มีอะไรก็ทักอาจารย์มาได้นะครับ
โอเคครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมีคำถามครับ
ว่า
แล้วสอบครั้งนี้โอเพนได้ไหมครับ
ก็จะไม่ห้ามดูเลยนะครับตามสบายนะครับ
โอเคครับ
นะ อย่าลอกเพื่อนก็พอนะครับอย่ามีใครส่งโค้ดให้ก็พออะไรประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ครับ
อย่าเปิดเอกสารเปิดไฟล์เปิด
<laughs>
อีกนิดนึงเกือบลืมไป แนวข้อสอบ นะเกือบไปแล้วสินะครับ แนวข้อสอบนะครับอาจารย์จะมีข้อสอบอยู่ให้ทั้งหมด3ข้ออันนี้จดไปเองแล้วกันนะครับ ข้อที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว method เลยนะอาจารย์จะกำหนด method มาให้นะครับเราจะต้องสร้าง method ตามที่อาจารย์กำหนดนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมตามที่อาจารย์กำหนดให้ได้อันนี้คือข้อที่1เลย ข้อที่2จะเป็นเรื่องของ OOP เนี่ยแหละนะครับ โจทย์แล้วก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ทำเมื่อกี้แหละนะครับ เราก็ไปฝึกมาแล้วกันนะครับมีคลาสมีการสืบทอดมี interface มี method มี constructor มี field ก็ตามที่เรียนมาแหละนะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นเรื่องง่ายๆนะเป็นเรื่องง่ายๆที่แบบไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเผลอๆตัวอย่างที่เราทำเมื่อกี้ยังยากกว่าซะอีกนะครับ ก็ไปฝึกมากับข้อที่3นะครับ จะเป็นเรื่องการอ่านไฟล์อันนี้อาจารย์บอกเลยนะไปฝึกมาแล้วกันอ่านไฟล์แล้วเอาข้อมูลที่อยู่ในไฟล์เนี่ยมาเก็บลงใน array 2มิติให้ได้จากนั้นก็เอาไปทำอะไรบางอย่างต่อ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิด เราไม่สามารถที่จะอ่านไฟล์มาเก็บลงใน array 2มิติได้ อาจารย์ก็จะตัดส่วนนี้ไป แล้วให้เราเนี่ยนะครับเหมือนกับกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับในโค้ดเองเลย นะครับใน array 2มิติเองเลย เพื่อที่จะไปทำต่อนะครับได้ โอเคไหมครับ พอจะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่ใช่ว่าอ่านไฟล์ไม่ได้แล้วเอาเก็บลง array 2มิติได้แล้วทุกอย่างจบแล้วข้อนี้กลายเป็นว่าข้อนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทันที อาจารย์ก็ไม่อยากได้แบบนี้ อาจารย์ก็เลยมีทางเลือกให้ว่า ถ้าเราอ่านไฟล์ไม่ได้ เอาไปเก็บลงใน array 2มิติไม่ได้ ก็ใช้วิธีการ fix ค่าลงใน array 2มิติเลย แล้วค่อยเอาไปทำต่อ นะครับ งั้นโจทย์ก็จะมีประมาณ 3 ข้อตามนี้เลยนะครับ ข้อละ10คะแนนนะครับ มีคำถามไหม
ไม่มีครับ
นี่ครับ
โอเคนะ
ไม่มีครับผม
เกือบลืมไปไม่งั้นก็ไม่รู้แนวข้อสอบอีกนะครับ
<laughs>
โอเคงั้นก็แค่นี้นะครับเจอกันวันอังคารหน้านะครับ
โอเคครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์
สวัสดี